คุกกี้คุกกี้ เอ้ย คุกกี้ทำตกไปข้างนอกอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
อืม ติดขนตาด้วยเหรอ
ใช่
หมอจะไปเจอพี่อีฟ คุกกี้กินปลาป่ะ กินไหม ให้เขาดูครีมด้วยนะ
ดูอยู่
ชื่อครีมค่ะ คุกกี้กับครีมค่ะ โอ้ดุเลยเหรอ
เออเออ
พอดีไม่ชอบคนอย่างนี้
<laughs> ตื่นคนตื่นคน
คุกกี้ขนมไหม เหนื่อย
แนะแนะ
ครีมนิสัยไม่ดีนะ
ไม่น่ารักเลย
อ่าอยู่นี่คุกกี้ขนมไหมคุกกี้ คุกกี้ขนม คุกกี้
อืม
หูตึงเลยนะออกจากบ้านแล้วหูตึง
ไม่น่ารักเลยนะครีมนะเห่าทำไม
ขนม
ข้าวไม่กินจะกินแต่ขนม
ไปเอาถาดมาให้น้องกิน คุกกี้ คุกกี้ โห
หืม โอ้โหอะไร มันไม่กินอ่ะ
คุกกี้ เฮ้ยแกน่ากลัวมากเลย
เยอะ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 
ไม่ได้ไม่ได้ตอนแรกจะให้ครีมไม่เอาไม่เอา
มองมอง ไม่กินข้าวให้หมดอ่ะครีม
ไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำ เนี่ยเขาจับสองกอง จะไปป้อนข้าวครีมไง
อ๋อ เหลือหนึ่งนะเอามา ถือเลย
แค่ตรงนี้ก็ได้เพราะน้องก็อยู่ตรงนี้แล้ว
อ่ะนู่นไงไปนู่นเลย
อ้าวอยู่ทางข้าวพอดีเลย น่าจะนาน หมดเวลาแล้วนี่ ใช่ป่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมันอยู่ข้างนอกสถานที่ กิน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 
ไก่ก็ไม่กิน ฉันหยิบไก่ขึ้นมาให้ไม่กิน
<laughs> อ้าวรองเท้าหลุด อ๋อไม่หลุดไม่หลุด อ้าวให้คุกกี้
ก็มันไม่กินต้องทิ้งแล้วเนี่ย
อ้าวงั้นก็ต้องให้คุกกี้อะ ไก่สดสดใหม่ๆ
อันนี้กลับบ้านไปต้องให้ครีมไหมเนี่ย ไม่ให้แล้วกัน
อืม
ถือว่าเลยเวลา อันนี้ไม่ห่วงด้วยนะ
เออหมดแรง
ดูไม่ห่วงด้วย
คุกกี้บอกเสร็จโจ เสร็จโจ คุกกี้
ให้อีกสามนาทีนะครีม ทิ้งนะคะ บอกทิ้งเลยทิ้งสักที ไม่อยากกินแล้ว
อืม สวนจตุจักร
เธอทิ้งอาหารเร็วมาก
เอ้ยไม่ใช่สวนรถไฟ สวนรถไฟกรุงเทพ อากาศดีมาก แต่ก็มีแดด วันนี้อากาศเย็นๆ นี่มีคนพาน้องหมามาเดินเต็มเลย อุ้ยไซบีเรียนมาอีกตัวแล้ว เหมือน阿拉斯ก้า
เดี๋ยวจะพาคุกกี้ไป อ้าวยังเข้าไปดูพี่เขาเฉยเลย โอ้ของแม่คือเพิ่ง เพิ่งตื่น ฉันกลัวคุกกี้ขี้มากเลยอะ
ก็พกไปด้วยดิพกไอ้
เพราะว่ากินเสร็จ
ที่ ที่เก็บอึอะ
กินเสร็จหนึ่งค่ะ มีสิทธิ์ค่อนข้างสูง
โอ้ยแดดร้อนอะแต่เดี๋ยวเธอไปแล้วคิมมันก็อยากไปอยู่ดีอะ
ไม่อยากเล่นไซบีเรียนนะ เดี๋ยวก็ตามมาจบ
เออเอามือถือไปยังอะ
นี่ ไปเปล่าไปเล่นกับเพื่อนเปล่า
โอ้ยใจล่มใจล่มล่ม โอ้ย เด็กใจแตกโอ้ยพี่ไซบีเรียน นู่น <laughs> พี่ชาย
ได้อะมีไหมหนูแนะนำไป
แถวนี้แถวนี้มีไหมคาเฟ่แถวนี้ไม่มีผมอยู่ไม่หนูไม่ได้อยู่แถวนี้
แถวนี้ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ แปดกิโล แปดกิโลสิบห้านาทีก็ได้
นี้คาเฟ่แถวนี้มีไหม
ไม่ไม่รู้เลยไม่เคยหาข้อมูลเพราะว่าปกติเราอยู่แถวรามอินทรารามคำแหง
ถ้ารามอินทราจะบอกได้
รามอินทรา มีเหรอ
รามรามอินทราเอาที่ไหนดี
วันนั้นไงที่คนนั้นแนะนำอ่ะ
บิ๊กดูมหรืออะไรสักอย่าง
เป็นสวนสวนนะลูกใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวนะหนูให้ดูค่ะ
ไอ้ตัวบางที ตัวใหญ่เราต้องเนาะ
อ๋อไม่อยากอยู่แต่
ค่ะ
indoor ใช่ไหมคะ
พี่เขาถือถือให้หน่อยดิมันเปิดรูป
เออถ้ารามอินทราก็ใกล้บ้านพี่ไหวไหม
อ๋อนี่อยู่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูดูรูปแป๊บหนึ่งมีคนเคยแชร์ให้มา
โอ้ยพันเราก่อน
ที่เซียงเพียวแถว ซี ดี ซี อะค่ะ ซี ดี ซี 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 อ๋อซี
ราม
ดี ซี ก็ไปได้นี่นา เซ็นทรัลเวสต์หรือเซ็นทรัลอีสต์นะ
แต่อาจจะอยากไปคาเฟ่ไงอันนั้นมันต้องอันนั้นมันเป็นเหมือนสวนที่เราต้องเดิน
อ๋อถ้าเป็นคาเฟ่
แน่แน่แน่ขู่นะ
หารูปไม่เจออะ
ห้ามขู่ ไม่น่ารักเลย นี่พี่โกน้องเอ้ยไม่ใช่เพื่อนเพื่อนเพื่อนโกลเด้นเพื่อนโกลเด้น ป้าไปเดินไปเดินไปเดิน ไม่รู้เลยอ่ะ <laughs>
เอาแล้วพอแล้วจะเรื่องไหนแล้ว
ไปข้างหลังแล้ว
อ้าว ไปไหม ไปไปหาพี่เขา
เดินดมดมดม
ไปเร็วๆพี่เดี๋ยวพวก
ข้าวก็ไม่กิน
ดีไม่ยอมกินข้าวนะ ทิ้งแล้วนะกลับบ้านกินกี่กี่หกโมง ไปเร็วไปหาเยี่ยกัน เร็วเร็ว
น้องเด่นน้องเด่น
ไปหาน้องเยี่ยกัน ไม่เอาตรงนี้ร้อน
ไปไปไป
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ นั่นไงนั่นไงไปเร็วไปเร็ว พี่ พี่ ไม่ทำใจแม่
นู่นนู่นพี่ไซบีเรียนนู่น
ไปไหนวะ มันไม่มีอะไรตรงนั้นน่ะ จะไปไหนของมันวะ
อยากเล่นอยากเล่น อยากเล่นอยากเล่น <chuckles> อ้าว จะเอาอะไร โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนู่นนุ่นเขาไปแล้วไซบีเรียนไปแล้วน่ะไซบีเรียนไปแล้ว
เก้าเดือน
อยู่สวนรถไฟ
อื้ออื้อมาด้วยดม
เช็ดแล้วเช็ดแล้ว
อ๋อใช่แล้ว
เช็ดแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ
ป่าป่าร้อนอ่ะไปนั่ง
เออมันร้อน
มากวนเขาน่ะไปหลบหน่อยดิดูดูความ
อ่า คุณพี่ไปเพิ่งกินข้าวเสร็จเดี๋ยวอ้วกไปนั่งก่อนไม่ยอมกินข้าวเลยคนนี้
โอ๊ยเห็นตูด
เดี๋ยวโดนแบนอ๋ออาหารยังได้ไม่กินอาหารแน่เลย
อ๋อ
สรุปฉัน search ใน Google Map เรื่อง save ไว้
เออ
มาอีกแล้วพี่ไปต้องบอกว่าไอ้สองคนนี้มาอีกแล้วไอ้เด็กสองคนนี้มาหาอีกแล้วแอะแอะไม่เลียไม่เลียไม่เลียโอ้ยขาจิกพื้นดีแล้วใส่รองเท้าไม่มาช่วยอ่ะเล่นเปล่า
<laughs> สวัสดีครับเฮ้ย
น่าจะอันเนื้อเหมือนเหมือนกัน
ใช่ครับไอ้นี่ขี้กลัวครับ
อ๋อคนนี้ที่อ๋ออยู่กับครีมได้เลย
สิบเดือน
เฮ้ยคุกกี้ช้าช้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุกกี้เข้าช้าช้าคุกกี้จะติดพื้นยังไง
<laughs>
ดมผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้หญิงครับ
อ๋อถึงถึงว่า
อ๋อมีหน้าคุกกี้ตามเชียว
เราเราเรียกมาดู
<laughs> ดูคุกกี้ยุงดื้อมา
ติดหญิงเนี่ย
ไม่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 น้องเขาเป็นแมวเด็ก
ฮัลโหล อ้าว
นกยุง
อะไรแม่โทรมา
อ๋อ
คุกกี้
เรียบร้อยมากเลยอ่ะ
อายุเท่าไหร่
อายุสี่ขวบแล้วค่ะตัวเล็กนิดนึง
ทำไมดูไม่ซนเลยอ่ะ
ใช่ดูเรียบร้อยมากเลย
อยู่บ้าน
อ๋อ
อยู่บ้านไม่สะบัดเลย
โอ๊ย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 
ปกติเขาก็เล่นกับเพื่อนแบบ
โอ้โหคุกกี้เห็นสาวไม่ได้เลยนะ
นั่นแน่ ขาสั้นจริง
เห็นสาวไม่ได้เลยนะคุกกี้
คุกกี้รอก่อนรอก่อน
คิมคิมคิม
ถุงเท้าถุงเท้าเป็นอุปสรรค
อาศัยจังหวะชุลมุน ไปเร็วไปเร็วไปกินข้าว
นี่ไปเรียน
ว้ายคิกกี้ขึ้นคอ
อ๋อได้ได้ถ้าอย่างนี้ถือว่า
คุกกี้เห็นสาวสวยไม่ได้เลย <laughs> เอารองเท้าหลุดครีมมามามาใส่
เอาพี่ เราแขนหลุดได้ไง
ครีมแขนหลุดมาใส่แล้ว
แน่ ถุงมือหลุดเอาไปใส่ให้น้องหน่อย เก่งมากปอย เอ้ยเขาไม่
เดี๋ยวจิ
ไม่
เดี๋ยวดิ ปิดก่อน